มะขามเปียก ผักชีฝรั่ง ชีจีน กระเทศ หอมแดง หอมขาว กระเทียม นั่นแหละ ลืมไป เจียวกระเทียมก่อนให้หอม แล้วก็เอาหมูใส่ลงไป คั่วตามนะ ตามนั้น คอยดูขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วครับ น้ำพริกหมู หมูเนื้อ หมูผสมเนื้อ อร่อยเลย กับข้าวเสร็จก็ต้องฉลอง